งานรวมพลังเปลี่ยนประเทศไทยเพิ่งจะผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา โดยเป็นการจัดงานรำลึกถึงดุสิตนนทนาครนักธุรกิจผู้ที่สร้างเครือข่ายภาคีธุรกิจต่อต้านคอร์รัปชัน งานดังกล่าวนั้นนักวิชาการและผู้ร่วมสัมมนาหลายคนเห็นตรงกันว่าปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาหลักของประเทศไทยและกัดกินความเชื่อมั่นต่อนักธุรกิจและนักลงทุนของต่างประเทศ ปัญหาคอร์รัปชันถ้าเผื่อรัฐบาลไม่เร่งขจัดออกไปก็จะมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นทั้งนักลงทุนในไทยและต่างประเทศภายในงานดังกล่าวจึงพร้อมใจกันที่จะรวมพลังเปลี่ยนประเทศไทยนำไปสู่การพ้นจากเรื่องคอร์รัปชัน แต่ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนโดยสำนักวิจัย เอแบคโพลล์ ที่ออกมาล่าสุด บอกว่าประชาชนนั้นยอมรับกับเรื่องคอร์รัปชันได้แต่ถ้าเผื่อผลของการคอร์รัปชันนั้น ผ่านมาถึงมือประชาชนบ้าง วันนี้มีความเห็นโดยเอกสารของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือ ป.ป.ช. ออกเอกสารข่าวตอบโต้ เอแบคโพล อย่างน่าสนใจถึงการทำโพลในลักษณะนี้ เป็นการสร้างทัศนคติด้านลบให้กับประชาชนและโดยเฉพาะเยาวชน ป.ป.ช. ชี้ว่าการที่ เอแบคโพล ทำผลสำรวจอย่างนี้ออกมา สังเกตได้ว่าผลสำรวจนี้จะประกาศในช่วงที่มีการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตและคอร์รัปชันโดยกลุ่มต่างๆในสังคม เอแบคโพล จะพบว่าแนวโน้มทัศนคติของคนไทยคือยอมรับได้ถ้าทุจริตแต่ขอให้ตนเองได้ประโยชน์ล่าสุดประกาศยอมรับว่าตัวเลขตรงนี้คนเหล่านี้มีการยอมรับถึง หกสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อพิจารณาวิธีสำรวจแล้ว ป.ป.ช. บอกว่าการตั้งคำถามว่าถ้ามีการทุจริตแต่ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่ดีกินดี และ ตัวท่านเองก็ได้ประโยชน์ท่านจะยอมรับการทุจริตหรือไม่ เอกสารของ ป.ป.ช. นั้นระบุว่า เรื่องนี้การตั้งคำถามในลักษณะเป็นการถามนำซึ่งนักวิจัยมืออาชีพจะหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาดการถามนำแบบนี้จึงแสดงถึงความไม่รับผิดชอบต่อจรรยาบรรณวิชาชีพของผู้วิจัย และในเรื่องของการเผยแพร่โพลชิ้นนี้มีลักษณะเป็นด้านลบกับสังคมทำให้คนยอมรับกับการทุจริตและการทำความชั่วการทำขัดกับจรรยาบรรณที่นักวิจัยจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมในทุกระดับ ป.ป.ช. ยังระบุในเอกสารอีกว่าร้อยละ เจ็ดสิบส องจุดหนึ่งหนึ่ง ระบุว่าปัญหาคอร์รัปชันส่งผลกระทบต่อตนเองเพราะเป็นการนำเงินภาษีของประชาชนไปใช้ในทางที่ไม่โปร่งใส ประชาชนร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า เห็นว่าไม่มีผลกระทบเพราะไม่เดือดร้อนมาถึงตนเองและไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ส่วนด้านผลกระทบจากปัญหาการคอร์รัปชันต่อประเทศชาตินั้นพบว่าประชาชนร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่ห้า ระบุว่าปัญหาดังกล่าวมีผลกระทบต่อประเทศชาติเพราะทำให้ประเทศพัฒนาด้วยความล่าช้า ดังนั้น ป.ป.ช.จึงสรุปในเอกสารข่าวนั้นบอกว่า หากยังคงมีการสำรวจความคิดเห็นในลักษณะชี้นำสังคมที่เห็นด้วยและยอมรับกับการทุจริตหากตัวเองได้รับประโยชน์ด้วยนั้นถือว่าเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดต่อสังคมและสร้างความสับสนให้กับทุกระดับคนทุกระดับที่เห็นว่าการทุจริตเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ใครๆก็ทำกันโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบเสียหายต่อประเทศชาติบ้านเมือง เป็นที่น่าสังเกตว่าการที่ ป.ป.ช. ออกเอกสารข่าวชิ้นนี้ออกมาเพราะว่า ป.ป.ช. กำลังจะจัดงานมอบรางวัลช่อสะอาดซึ่งเป็นการมอบรางวัลครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้กับบุคคลผู้ซึ่งสนับสนุนและต่อต้านการคอร์รัปชัน ป.ป.ช. ออกเอกสารข่าวชิ้นนี้ออกมาเพื่อที่จะตอกย้ำเห็นว่า ป.ป.ช. ยังเดินหน้าปราบปรามเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันและหลายๆคดีที่ ป.ป.ช. ได้ดำเนินการ พิจารณาลงโทษเอาผิดกับบุคคลไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองและข้าราชการประจำหลายต่อหลายคดีได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเรื่องคอร์รัปชันยังจะต้องปราบปรามให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยครับ